กวนตีนเด็กที่งานเดอะเวย์อาร์ทิสอินเทิร์นแคมป์
ใครสาวเยอะสุด
Cojohn ครับ
บอกพี่สาวเยอะสุดวันละกี่รอบพี่
แล้วแต่
กลางคืนหรือกลางวัน
ยังไง ก็แล้วแต่เวลาด้วย
แบบคนมาร่วมวงด้วยร่วมแจม
มาช่วยด้วยก็มีบางครั้ง
มิตรภาพในฐานะโหพี่อะหมกมุ่นแล้วพี่
ใช่ ไม่ทำกับข้าวทำ
เบาๆอ่ะแล้วเรายังไง
น้องคนนี้เลย เยอะมาก
นี่เลย จริงเปล่า
อะไรเหรอครับ
เขาบอกว่าเราสาวเยอะ
จริงก็ได้
หนุ่มสาวเยอะเหรอลูกสาวเยอะไหม
ไม่
แต่โตขึ้นเราก็ต้องสาวอยู่ดีนะฝึกไว้ตั้งแต่เด็กแหละลูก เชื่อลุง เฮ้ย เฮ้ย หมูกรอบสองห่อเชื่อไหม อ่ะไม่เชื่อไม่ถาม เชื่อไหม
เชื่อว่าเชื่อที่เชื่อว่าไม่เชื่อ
อ่ะงั้นไม่ถาม เมื่อวานเหรอ เราเจอเหรอ
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อหุ้นเหลือง
สัมภาษณ์ป่ะ เฮ้ยหยุดก่อนดิ
พี่คือใครอ่ะ
แล้วเราอะไรอ่ะเราอะไรหาลูก
พี่คือใคร
แล้วเราคือใครอ่ะ
คือคน
โอเคลูกไปเข้าร้านทำฟันมานู่นน่ะเนี่ยร้านทำฟันน่ะไปไปไป ไป ที่ขึ้นเล่นเมื่อกี้ เล่นเพลงอะไรเมื่อกี้ไหนว่าจะไม่หลอกกันใช่ไหม แล้วเราหลอกพี่ทำไมอ่ะ เราขึ้นเล่นจริงหรือเปล่า ไม่หลอกเราขึ้นเล่นจริงๆเล่นเพลงอะไร เล่นเพลงอะไรไป
ทำไมต้องรักเธอกับคุณ
ทำไมก็ต้องรักเธอนี่คือบอกใคร
มันคือสอง
บอกเขาอ้าวสรุปรักเขา
รักพี่รักพี่ดีกว่า
ยังไง ยังไงพี่ปลื้มใจมากตอนพี่ยังเด็กอ่ะพี่ยังเล่นการ์ดยูกิอยู่เลยพี่ดีใจมาก
รักพี่ผมรัก
วงเราชื่ออะไรพี่ไม่รู้พี่ไม่อยากรู้แล้ว
ดูเด็กเลยดูเด็กเลย
อะไรนะ
ดูเด็กเลยดูแต่ตัวเท่านี้
จริงเหรอชื่อ
ไปครับไป
สรุปชื่อ
ไปครับไป
ชื่อ
ไป
ไม่ใช่ชื่อพี่อ่ะ
Cojohn
อ้าววงอะไรฮะวงกูมไอจี
ยักษ์แบน
กูมแบน
ย่า
ทำไมเราทำตัวแบบนี้กินของทั้งหมดนี่ไว้แล้วไม่ทิ้งเราของเราใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ลูกผู้ชายก็ต้องยอมรับผิดดิ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะเราทิ้งแล้วพี่เขาทิ้ง เขาทิ้งเฮ้ย แฟนเลดนี่มา อ่ะเราว่าไง เราว่าไง
โหลโหล
เอาไปเทียบ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอา
เร็วเล่นเพลงอะไรไป
ยังไม่ได้เล่นครับ
เราไปอยู่นู้นป่ะเราไปอยู่นู้น สรุปว่าเล่นเพลงอะไรไป
ยังไม่ได้ขึ้นครับยังไม่ได้ขึ้นครับ
ตื่นเต้นไหม
เล่นครับ
อะไรวะเนี่ยกูสัมภาษณ์นี่อยู่กล้องแม่งก็ไม่ตามเลย เฮ้ยพี่บอยโลโมพี่บอยโลโมไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา เพียง ขอให้ตกรอบ ลอกขอให้เข้ารอบแล้วก็ตกอยู่ดี นั่นแหละพรบคอมที่ถ่ายรูปนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพี่ผมไม่อยากจะพูดคำนี้กับพี่เลยพี่เป็นเท็จ
อันนี้ขออนุญาตก่อนได้ไหมชอบมาก
ไม่ให้
อย่าลืมไปติดตามและให้กำลังใจน้องๆ 8 ทีมสุดท้ายได้ที่ The Way Artist Intern Camp 15 มิถุนายนนี้